สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ขอโทษจริงๆที่วันนี้มาช้าลืมเมื่อเช้าพาลูกไปทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ อะไรนะไปปล่อย ก่อนไปทำพาสปอร์ตก็ไปปล่อยปลาใส่บาตรแล้วก็ ไปทำพาสปอร์ตเสร็จส่งลูกเสร็จไปทำบุญลงศพเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อนี่กำลังจะกลับบ้านไปเตรียมไลฟ์เพจดวงดีนะคะตอนบ่าย 3ฝากติดตามกันด้วยวันนี้แก้วไลฟ์กับน้องเฟิร์นนะอ่ะตั้งใจฟังดีๆสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญจะเลขปล่อยปลาหรือเลขทำบุญลงศพก็ได้คนที่อยู่ในกลุ่มจะเห็นเลขใบโมทนาบุญจะมีเลขอยู่ไปดูกันได้เลยนะคะส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เลขที่ตัวเองชอบรู้สึกว่าเป็นเลขที่นำโชคซื้อได้เลยเลขชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นได้เลยมั่นใจตัวเองเดี๋ยวดีค่ะวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยไปถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบเลขอะไรซื้อเลขที่คุณแม่ชอบหรือเบอร์มือถือคุณแม่ก็ได้นะคะวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนถามแฟนเลยแฟนชอบเลขอะไรจ้าที่รักชอบเลขอะไรหรือวันที่คบกับแฟนก็ได้นะคะส่วนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการศึกษาจบมากี่ปีแล้วจำได้ไหมดูเกรดพวกเกรดเฉลี่ยเราอะเราจบมาเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่หรือรหัสนักเรียนนักศึกษาอะไรแต่ถ้าจบมานานมากจำไม่ได้ก็ลองดูว่าใครใกล้ตัวยังเรียนหนังสืออยู่ไปถามเลขจากเขาก็ได้ค่ะส่วนวันศุกร์นะคะให้ซื้อเลขยานพาหนะวันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะส่วนวันเสาร์นะคะแก้วแนะนำให้ซื้อเลขยอดหนี้สินคุณมีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ซื้อเลขยอดหนี้สินเลยวันนี้หนี้สินจะให้โชคนะคะขออวยพรพวกคุณโชคดีถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อนะคะฝากติดตามตอนบ่าย 3 โมงตรงที่เพจดวงดีนะคะเจอหมอแก้วได้ค่ะ